สวัสดีค่ะ พบกับพีท Wonderpeach นะคะ อย่างที่พี่เคยบอกหลายคนไปนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะมีผิวสวยทั้งหน้าแล้วก็ตัวได้เนี่ย เราจะต้องดูแลทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายในใช่ไหมคะ อย่างภายนอกเนี่ยเราก็ทาครีมทาโลชั่นนู่นนั่นนี่ ภายในเนี่ยนอกจากที่พีทจะกินผลไม้อย่างบ้าคลั่งแล้วนะคะ พีทก็มีตัวช่วยเสริมค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าการทานคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้ทำให้ผิวขาวนะคะ แต่การทานคอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยให้สภาพผิวของเราเนี่ยดีขึ้น เป็นการช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพไปนะคะ ช่วยเพิ่มคอลลาเจนและอีลาสตินในผิวหนังให้มันผิวหนังของเราเนี่ยยืดหยุ่นแล้วก็เด้งดึงขึ้นนะคะ และคอลลาเจนที่พี่ทานอยู่ช่วงนี้นะคะ หลายคนถามกันมาเยอะมาก เพราะว่าผิวพี่เนี่ยดูดีขึ้นในกล้องในเวลาเราแต่งหน้านู่นนั่นนี่สภาพผิวของเราดูดีขึ้นใช่ไหมคะ คอลลาเจนที่พี่ทานอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Blink Collagen สองพัน ค่ะ และเหตุผลที่ช่วงนี้นะคะพี่หยิบ Blink Collagen มาทาน เพราะเขาหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อนะคะ และดื่มง่ายมากๆ เพราะว่าเขาใช้ base เป็นน้ำองุ่นขาว แล้วก็ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล สาย healthy อย่างพี่เนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ และในหนึ่งขวดนะคะ นอกจากที่จะมีคอลลาเจนเพปไทด์ถึง สองพัน มิลลิกรัมแล้วเนี่ย ก็ยังมีวิตามินซีค่ะ วิตามินซีนี่แหละค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินใต้ผิวหนังของเราค่ะอาจจะแนะนำนิดนึงสำหรับน้องๆที่แบบยังเด็กอยู่ ก็อาจจะยังไม่แนะนำให้ทานอาหารเสริมพวกนี้นะคะ ก็แนะนำให้ทานเป็นแบบอาหารปกติครบห้าหมู่ของเราไป เพราะว่าร่างกายของเรานี่ยังสามารถที่จะสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองนะ แต่ถ้าใครที่เริ่มโตแล้วเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ย มันกับร่างกายก็จะเริ่มถดถอยเดี๋ยวน้องก็จะรู้นะคะว่าแบบเฮ้ยผิวมันก็ฟื้นฟูยากจังเลย นอนนอนดึกนิดเดียวเนี่ยหน้าก็โทรมแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นคอลลาเจนเนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมได้ และผลหลังจากที่พี่ทานมาแบบอย่างต่อเนื่องสองสัปดาห์ เห็นง่ายๆเลยคือเวลาที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนี่หลายคนก็จะชมว่าแบบเฮ้ยพี่พีทผิวดูดีขึ้นนะ แบบหน้าดูเต็มดูสดใสดูเปล่งปลั่งขึ้นแบบสภาพผิวดูดีขึ้นนะคะพี่คิดว่านอกจากที่เราจะออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วเนี่ยการที่แบบเรามีคอลลาเจนช่วยเสริมอ่ะมันก็เห็นผลได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ วัยใสอย่างพีทนะคะ แค่คอลลาเจนเปปไทด์ สองพัน มิลลิกรัมก็เพียงพอแล้วค่ะเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้รวมถึงใน description box ด้วยนะคะ มีอาหารเสริมดีๆแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้ว เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ